กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆ ที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องอาจารย์ทุกท่านมาพบมาพ้อกับเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับ มื้อนี้เฮาก็จะพาอาจารย์ทุกท่านออกมาหมายคือเก่าแล้วครับผม มากับอาจารย์เจมส์นะครับผม
ครับผม
พากันเอานกฝึกมาฝึกนะครับผม ของผมมากับเจ้าสอนเพชรนะครับ สอนเพชรสายหมานนะครับผม อาจารย์ขี้กระตึก เอาตัวใดออกมา
ฮอลแลนด์
โอ้ย ฮอลแลนด์
ฮอนนะครับ บ่แม่นฟินครับ
อัศวิน อัศวินสีส้มฮอลแลนด์นะครับผม โอ้ นกป่าตีตะไลนะครับผม นกป่าตีตะไลครับ เออ โกโก้ โกโก้ โอ้ย เอาส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ เยาะเย้ยแฮงแล้ว มันเยาะเย้ยผมแฮงแล้ว เดี๋ยวสิไปจัดมึง สิไปกำขามึงนกป่าตัวนี้ ตีตะไลยำหมู่กลุ่มถีบนะครับผม
เดี๋ยวตัวมาให้ชม
จัดไป เดี๋ยวเจอสอนเพชรสายหมาน แล้วเราลุ้นกันนะครับผม นกลงหาเจ้าสอนเพชรนะครับผม แต่บ่สู้นะครับ น่าจะเป็นลูกนกหรือนกตัวเมียนะครับผม เจ้าสอนเพชรกูใส่นกป่าบ่สู้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับผม แต่นกป่าบ่สู้เลย สรุปบ่ติดดอกนะครับผมอาจารย์ ลูกนกนะครับผม ลงมามันบ่สู้เลยครับ ลงมาย่างหนีหากินไปเลยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวซ่อมยี่ข้าวนะครับผมอาจารย์ ถ้าบ่คือเราจะเก็บนะครับผม ย้ายไม้นะครับ แล้วก็หลายพอแล้ว ก็เดินทางมาฮอดช่วงบ่ายนะครับผม ประมาณบ่าย 2 กว่าๆ นะครับผม เกือบจะบ่าย 3 แล้วนะครับผม พอดีมีอาจารย์เพิ่นโทรมาปิดเจ้าสอนเพชรไปนะครับผม เราก็เลยกลับเมือบ้านไปเอานกตัวใหม่ออกมานะครับ เอาเจ้าสอนเพชรไปเก็บนะครับผม คือย้านมันเป็นหยังของเพิ่นไปนะครับ เจอคนจริงนะครับผมอาจารย์ คุยกันแป๊บเดียวโอนตังมาเลยนะครับผม เจ้าสอนเพชรปิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เข้ามาครับเจ้าตวนเป๋นะครับผม ตวนเป๋นี่เป็นนกริวตันเสียงเล็กนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก๊บกันเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอามาลองจวดจาดให้เบิ่งนะครับผม เจ้าศรเพชรเป็นนกสองแบบสองสไตล์นะครับผม เอ้ย บ่แม่นเจ้าศรเพชร เจ้าตวนเป๋นะครับผม เจ้าศรเพชรนี่ปิดไปแล้ว เจ้าตวนเป๋นี่เป็นนกสองแบบสองสไตล์นะครับผม เล่นกิ่งก็ได้ เล่นดินได้นะครับผม เป็นนกริวตันเสียงเล็กนะครับผม มีคู่กล่อมนำครับ มีคู่กล่อมเป็นบางจังหวะนะครับผม สำหรับเจ้าตวนเป๋ อากาศก็บ่ดีบ่ดีพี่น้องอาจารย์ เทิงครึ้มเทิงลมนะครับผม เดี๋ยวจั่งไปรอลุ้นนำกันนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์สภาพหมายก่อนนะครับผม ถ้าบ่มีหม่องใส่ดินก็จะเอาขึ้นกิ่งนะครับผม เดี๋ยวหาเล็งเบิ่งหม่องสิใส่ก่อนนะครับผม โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวจั่งรอติดตามเจ้าตวนเป๋นำกันนะครับผม เจ้าตวนเป๋เสร็จที่เรียบร้อยนะครับผม เอาลงดินนะครับผม นี่นะครับ ต้นเทียม ต้นเทียมสองฝั่งเลยนะครับผม แต่นกป่าบ่มีพอโตนะครับ เงียบกริบ เบิดป่าบ่มีนกขันพอโต บ่รู้ว่าเจ้าตวนเป๋ขันขึ้นนี่จะมีนกมาโต้มาเถียงบ่นะครับผมอาจารย์ โอเคครับ เดี๋ยวหาหม่องหลบก่อนนะครับผม จั่งมารอลุ้นนำกันนะครับ นกป่าลงหาเจ้าตวนเป๋แล้วนะครับ มารอลุ้นนำกันนะครับผม เอาลูกเอา เป๊ะ เป๊ะ เฮ็ดทำไมเป๊ะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตวนเป๋จัดแล้วครับผมอาจารย์ เรียบร้อยครับผม ตวนเป๋จัดให้นะครับ ตวนเป๋จัดให้แล้วนะครับ สุดยอดนะครับผม แห่งความหมานนะครับผม เจ้าตวนเป๋ แป๊บเดียวนะครับผม สอยร่วงเลยนะครับ นกป่าเสียงกลางครับ ใช่ละ เอา คือบ่เห็น ดินบุบๆ นะครับผม มากับคลื่นหมานสายเซิงนะครับผม ชุด 11 หลักนะครับผม โอ้ โอ้ย จะจื้อบัน ตวนเป๋จัดให้นะครับ นกเขาจะเปิดแบ่งนะครับผมอาจารย์ ถ้าใครสนใจก็โทรกิ่งกลางกระเล็บแก๊บกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับเจ้าตวนเป๋นะครับผม 4,500 รวมส่งนะครับผม เล่นกิ่งก็ได้ เล่นดินก็ได้นะครับผม <laughs> ตวนเป๋ เป็นหยังว่าตีคือสิชื่อว่าตวนเป๋นะครับ มันเป็นนกตกชั้นแต่น้อยนะครับผม ขาหักนะครับ เลยชื่อว่าเจ้าตวนเป๋นะครับผม เอา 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 เป็นนกต่อแล้วนะครับผม สุดจวดนะครับ สายคลาสสิกครับผม สายคลาสสิก เจ้าต่วนเป๋นะครับ 4,500 รวมส่งนะครับผมอาจารย์ ถ้าสนใจก็โทรกิ่งกลางกระเล็บแก็บกันเข้ามานะครับผม ที่เบอร์ 0968642636 นะครับผม หรือว่าพี่น้องอาจารย์สนใจคืนมันหมาน เฮาก็ยังมีแบ่งคือเก่านะครับผม คืนหมานสายเซิงนะครับผม ชุด 15 หลักนะครับผม ก็โทรกันเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกนะครับผม เดี๋ยวหลักต่อไปเดี๋ยวจะเอาเจ้าต่วนเป๋ขึ้นกิ่งนะครับผม เดี๋ยวเก็บนกแป๊บหนึ่งนะครับผม สุดยอดแห่งความหมานครับ เจ้าต่วนเป๋ 4,500 รวมส่ง ไผมาก่อนผู้นั้นได้ก่อนนะครับผมอาจารย์ แก้ว ครับผมอาจารย์ ว่าจะใส่เจ้าต่วนเป๋ขึ้นกิ่งนี่นะครับผม แต่ว่าผู้รับเหมารายใหญ่มานะครับผม แหล่ปีๆ ไปเลยนะครับ ดำปื้อๆ ย้านฝนตกนะครับผมอาจารย์ อู้ บางคนมืดมาเบิดทีบเบิดแดนนะครับผม ก็จะบ่ได้ใส่แล้วครับผมอาจารย์ เฮาจะเดินทางกลับก่อนนะครับผม ย้านฝนนะครับผม โอเคแล้วครับ ก็ที่บ่มีหยังหลายนะครับผม คลิปนี้ก็จะมีแต่ส่ำนี้ เอาแบบสั้นๆ ห้วนๆ นะครับผม อู้ น่าเสียดายนะครับผม พอดีมีนกป่าตัวหนึ่งตีตะไลอยู่นี่นะครับ ผมก็เลยว่า นั่นๆ บินไปแล้วผม นกหลายอยู่นะครับผมแถวนี้ ว่าจะเอาเจ้าต่วนเป๋ขึ้นกิ่งจักหน่อยวะ น่าจะบ่ได้ใส่แล้วครับผมอาจารย์ จะเดินทางกลับนะครับ ย้านฝนนะครับ นั่นล่ะผมก็ฝากไว้แบบนี้นะครับผมอาจารย์ สำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับผม อยากได้เจ้าต่วนเป๋นะครับผม เป็นนกริวตันนะครับผม มีคู่ก้อมนำนะครับ ก็โทรติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ที่เบอร์ 0968642636 นะครับผม หรือว่าจะเป็นคืนมันหมานนะครับ ก็ยังมีบริการพี่บริการน้องบริการอาจารย์ทุกๆ ท่านคือเก่านะครับผม สำหรับคืนหมานสายเซิงเฮานะครับผม อื้อบางเทื่อพี่น้องอาจารย์ คุณ เป็นก้อนเป็นก้อนมาบักอย่างคักนะครับ โอเคแล้วครับผมอาจารย์ สำหรับสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม ก็จะขอลาพี่ลาน้องไป ณ โอกาสนี้นะครับผม ก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าฟ้าฝนเป็นใจจั่งพ้อกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนนะครับผม ย้านฝนครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ